อรุณสวัสดิ์ครับ เช้าวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อรุณสวัสดิ์ครับ เช้าวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เอฟ ซี ทุเรียนดงเป็ดก่าเกษตรอินทรีย์วิถีอีสาน กับบ่าวก้องพนมไพร กลับมาพบพ้อพี่น้องเกษตรกรพี่น้องที่ให้เกียรติเข้ามารับชมเช่นเคยครับ หลังจากที่สายฝนโปรยปลายพี่น้องเอ้ยนะครับเมื่อคืนเมื่อคืนที่ผ่านมา บรรยากาศ โดยรอบของสวน ก็ชุ่มชื่นนะครับ มา พูดคุยกับน้องทุเรียนมื้อนี้บ่าวก้องพนมไพร จะพาพี่น้องมา ดูการเจริญเติบโตของทุเรียน พวงมณีนะครับ ปีกว่าๆนะครับปีกว่าๆที่อยู่ด้านหน้าของพี่น้องนี่ รู้สึกว่าเพิ่นจะ เจริญเติบโตได้ ดีและสวยงามมากนะครับ มื้อนี้สิพามาเฮ็ดหยังสิพามา หลังจากที่สายฝนโปรยปลายนะพี่น้องเนาะ จะพามาทำการ รดราด รดราด ป้องกันเชื้อราให้กับน้องเรียน เชื้อราที่เป็นเชื้อราไม่ดีนะครับ ที่จะเข้ามาทำลาย เพื่อป้องกันบ่ให้ เพิ่น เกิดการชะงักการเจริญเติบโตนะครับนะ เดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์ก่อนพี่น้อง มีหยังแน่นะครับ มีอุปกรณ์ที่จะ ใส่นะครับนะมีน้ำ น้ำหนึ่งบัวหนึ่งนะครับบัวหนึ่ง ต่อทุเรียนต้นหนึ่งนะครับเนาะ น้ำหนึ่งบัว นะครับ เดี๋ยวบ่าวก้องจะไปเอา หัวเชื้อเชื้อราไตรโคเดอร์มา แป๊บหนึ่งครับพี่น้อง อ่ะพระเอกของเฮาในมื้อนี้ครับ หัวเชื้อเชื้อราไตรโคเดอร์มา อันนี้ก็สั่งมาจากออนไลน์ได้พี่น้องเด้อ ของมหาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ สามารถ สืบค้นได้ ข้อมูลทางออนไลน์นะครับ หลังจากที่ได้ตัวนี้มาแล้วได้ทำการ ผสม บ่าวก้องจะผสมในอัตราส่วนที่ บ่หลายนะครับต่อต้นหนึ่ง อาจจะใส่ประมาณหางช้อนหนึ่งนะครับ ประมาณสำเนียงนะพี่น้องเนาะ ต่อ ทุเรียนหนึ่งต้น ต่อ น้ำห้าลิตรนะครับ ก็จะทำการผสม ข้น ให้มันเข้ากันนะครับ สำหรับพี่น้องเกษตรกรที่สนใจก็ สามารถ หาซื้อได้ตาม ช่องตลาดตลาดออนไลน์นะครับเนาะ บ่ต้องใส่หลาย ประมาณหางช้อนหนึ่ง ต่อน้ำห้าลิตร ช่วงเวลาที่สำคัญเลยครับคือช่วงที่ฝนตกใหม่นี่แหละ คันเฮาบ่ลดลาด เดี๋ยวเชื้อราบ่ดีเข้ามาทำลาย นะครับเนาะ ทำการกวน คนให้เข้ากัน ก็จะทำการลดราก บริเวณทรงพุ่ม ทรงพุ่ม นี่ครับเป็น ทุเรียนนี่เพิ่น เชื้อรากับทุเรียนนี่ อันตรายนะครับ เผลอบ่ได้นะครับกันเผลอเรา เข้าไปทำลายระบบราก เฮ็ดให้ทุเรียนเกิดความเสียหายได้ ทำการรดเรียบร้อยนะครับวันนี้จะรดสักก้อนหนึ่งต้นเนาะพี่น้องเนาะ ให้หดรดให้พี่น้องเบิ่ง หนึ่งต้นพวงมณี เดี๋ยว บ่าวก้องจะทำการรดอีกจักสองแถว นะครับเรียบร้อยก็ จะทำการ เสร็จภารกิจในเช้านี้นะครับ ขอบคุณที่พี่น้องเข้ามารับชมเด้อพี่น้องเด้อ การพัฒนาทุเรียนสายสายพันธุ์ดงเป็ดกา ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับ ตามองค์ความรู้ที่มีอยู่นะครับเนาะ ตื่นไปนำกันยาวๆครับขอบคุณที่เข้ามารับชมและให้กำลังใจนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนสุขกายสบายใจ สุขภาพแข็งแรงขอบคุณและสวัสดีครับ